ในการเจริญกรรมฐานจริงๆถ้าทำเป็นล่ำเป็นสัน มันอาจจะเกินพอดีไปก็ได้ เอาก็แค่แบบคนขี้เกียจ จะตายแล้วไม่ลงนรกดีกว่า ง่ายดีนะ ยิ้มเป็นแถวนะ คนขี้เกียจก็ทำแบบนี้นะก่อนจะนอน ภาระอื่นกิจอื่นเสร็จหมดแล้ว แล้วก็นอนลงไปแล้ว ใจก็นึกถึงพระพุทธเจ้า จะนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะที่เราชอบ หลังจากนั้นก็จิตจับลมหายใจเข้าออกภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้นะ เอาพุทโธไปเก่งก็แล้วกันหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ มันแค่สองสามครั้งมันก็หลับไปใช้ได้ ขณะที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตเข้าไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับให้เพื่อนสังเกต ถ้าจิตสงบถึงฌานมันจะตัดหลับทันที จะเป็นฌานขั้นไหนก็ตาม ขณะที่หลับ